ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเบตง สำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดยะลา อู่ตงเฟยเจิ้งกุยเจียวยี่ กศน.อำเภอเบตง ได้ดำเนินการจัดโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน เป็นกิจกรรมโครงการภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ภาษาจีนกลาง ในการเลือกจัดโครงการภาษาจีนกลางนั้น เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทพื้นที่ในอำเภอเบตง อำเภอเบตง เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่ในจังหวัดยะลา มีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน และมีพื้นที่ติดกับเขตแดนประเทศมาเลเซีย จึงมีชาวจีนจากประเทศมาเลเซียเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในอำเภอเบตงเป็นจำนวนมาก ในการจัดโครงการภาษาจีนกลาง จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้ประชาชนทั่วไปหรือนักศึกษาที่สนใจ มีทักษะในการสื่อสาร และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพได้ การจัดโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ภาษาจีนกลาง ในปีงบประมาณ 2566 ที่ผ่านมา มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ และฝึกประสบการณ์ในการใช้ภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ มีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการกับกศน.อำเภอเบตงเป็นจำนวนมาก ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จะเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะในการพูดเพื่อการสื่อสาร และกล้าแสดงออกในการพูดภาษาจีนกลาง และความสำเร็จในการดำเนินโครงการนะคะ ผู้เรียนสามารถนำภาษาจีนกลางไปใช้ในการประกอบอาชีพได้จริง เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อประพลเอกกิติธรโพคินนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานประจำนะครับ ก็คือกิจชรานะครับ เป็นควบคุมโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายของโรงเรียนของเราเนี่ย ก็จะเป็นกลุ่ม ผู้สูงอายุใน อำเภอเบตงนะครับ ที่มาเรียนด้วยกัน ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ ก็จะสื่อสารกันในเรื่องของภาษาจีนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็สามารถนำไปเรียนรู้แล้วก็พูดคุยสื่อสารกับเรียนได้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเดือนเพ็ญขอสืบค่ะ เป็นพนักงานร้านบะหมี่ค่ะ ส่วนมากก็จะมี คนมาเลมาค่ะ ก็สามารถคุยรู้เรื่องค่ะ บอกราคาได้ ถ้าถามน้ำก็หนียสมอซุย ถ้าบอกราคาก็ จะเป็นอี้ป่ายซันถูก
谢谢大家的观赏。